สวัสดีค่ะพิมพ์ค่ะวันนี้ก็เป็นอีกวันที่มานำเสนอคลิปต่อเนื่องนะคะ ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมก่อนที่เราจะย้ายตัวเองมาอยู่ที่ต่างประเทศหรือว่า มาปักหลักปักฐานที่ต่างประเทศกันนะคะ วันนี้ที่เราจะพูดถึงก็คือเป็นหัวข้อที่สำคัญมากๆนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของการเตรียมความพร้อมในด้านของการเงินนะคะ การเงินนั้นก็คือว่าเป็นสิ่งที่ถือว่าจำเป็นมากๆในชีวิตประจำวันนะคะ ก็คือตอนที่เราย้ายตัวเองมาเพื่อมาใช้ชีวิตที่ต่างประเทศนั้น เราก็คือไม่รู้อนาคตของตัวเองนะคะ ว่าจะไปอยู่ในทิศทางไหน ในกรณีที่คุณมาด้วยวีซ่าคู่หมั้นนะคะ วีซ่าคู่หมั้นนั้นก็คือเรามีเงื่อนไขของการแต่งงานนะคะ ก็คือประมาณ เก้าสิบ วัน แต่เมื่อ เก้าสิบ วันแล้วคุณไม่แต่งงาน คุณไม่สามารถที่จะอาศัยอยู่ในอเมริกาได้นะคะ เพราะว่าผิดเงื่อนไขแล้วก็จะกลายเป็นว่าอยู่แบบผิดกฎหมาย ก็จำเป็นที่ต้อง ออกไปนะคะ ซึ่งหากในกรณีที่คุณมีเงินในกระเป๋า คุณก็สามารถที่จะซื้อตั๋วเครื่องบิน บินกลับประเทศไทยได้เลยนะคะ ซึ่ง เงินที่เราอยากจะแนะนำให้เตรียมกันมาก็คือว่าขึ้นอยู่กับว่าคุณมาคนเดียวหรือว่ามากับลูกนะคะ อย่างมาคนเดียวก็คือตั๋ว ขาเดียวเพื่อกลับประเทศไทยนั้นก็จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่นห้าพัน นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะบินจากไหนไปไหน แล้วก็เป็นเรื่องของ ในห้วงของแต่ละซีซั่นนะคะ ก็คือแต่ละฤดูกาลบางห้วงก็คือตั๋วค่อนข้างจะแพง บางห้วงก็คือตั๋วก็ค่อนข้างจะถูกมานิดนึงนะคะ อย่างกรณีที่คุณมาด้วยวีซ่าแต่งงาน แต่ว่าทุกอย่างมันไม่ work หรือว่ามันไม่โอเคนะคะ ก็อยากจะบินกลับอย่างนี้เราก็สามารถที่จะ ใช้เงินส่วนตัวของเราซื้อตั๋วเพื่อบินกลับได้เช่นกันนะคะ และอีกอย่างที่สำคัญนะคะก็คือว่าในกรณีที่คุณมาแล้ว ในห้วงแรกๆคุณไม่สามารถที่จะทำงานได้อย่างกรณีของวีซ่าคู่หมั้น กว่าที่คุณจะแต่งงาน กว่าที่คุณจะยื่นเอกสารปรับสถานะ หรือว่าดำเนินเรื่องกรีนการ์ดเพื่อที่จะได้รับใบอนุญาตให้ทำงานได้อย่างถูกกฎหมาย ก็คือต้องใช้ระยะเวลานานนะคะ อย่างกรณีที่ทางบ้านของคุณเดือดร้อนและต้องการที่จะใช้เงินแล้วทาง สามีคุณไม่สามารถที่จะช่วยเหลือได้ แต่หากคุณมีเงินติดตัวนะคะ คุณก็สามารถที่จะ ส่งเสียทางบ้านของคุณได้ในระหว่างที่คุณยังไม่ได้ทำงานนะคะ อันนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะคะ และอย่างในกรณีที่คุณมีภาวะฉุกเฉิน หรือว่ามีความจำเป็นเร่งด่วน ที่จะต้องใช้เงิน คุณก็สามารถที่จะใช้เงินส่วนตัวของคุณได้นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นมากนะคะ สิ่งที่อยากจะแนะนำก็คือว่าก่อนที่จะมานะคะ อยากจะแนะนำสาวๆที่จะมาให้ไปทำบัตร เอ ที เอ็ม นะคะ บัตร เอ ที เอ็ม นี้ก็คือจะมีสัญลักษณ์ของวีซ่า นี้เป็นบัตรของธนาคารกรุงไทยนะคะ หากบัตรที่มี สัญลักษณ์วีซ่านี้เราสามารถกดตู้ เอ ที เอ็ม ได้ทั่วโลกนะคะ ที่เขามีสัญลักษณ์อันนี้นะคะ ก็คือส่วนจะกดได้มากน้อยแค่ไหนมันขึ้นอยู่กับว่าวงเงินที่คุณกำหนดทางธนาคารนะคะ ว่าอยากจะให้กดได้วันละเท่าไหร่ ส่วนค่าธรรมเนียมนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับที่ตู้ที่คุณไปกดนะคะ หากที่อเมริกานะคะ ก็คือเริ่มต้นที่ สาม เหรียญต่อหนึ่งครั้งถึง ห้า เหรียญนะคะ ต่อหนึ่งครั้ง ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับตู้ธนาคารที่ไปกดนะคะ อันนี้ก็คือจำเป็นนะคะ ที่เราจะต้องมีเอาไว้ ติดตัวเรานะคะ ก็คือไว้ในกรณีจำเป็นหรือว่าจำกรณีที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้นะคะ อีกอย่างที่อยากจะแนะนำก็คือว่าในกรณีที่เรามีบัตร เครดิตนะคะ บัตรเครดิตนี่คือ จำเป็นมากๆเช่นกันนะคะ อย่างที่บอกถึงเหตุผลด้าน ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ที่พูดถึงว่าเราจำเป็น ที่จะต้องใช้เงินหรือว่าภาวะฉุกเฉินที่เราจำเป็นที่ต้องใช้เงิน หากในกรณีที่เรามีบัตรเครดิต เราก็สามารถที่ใช้บัตรเครดิตของเราซื้อตั๋วแล้วก็กลับบ้านได้ หรือว่าในกรณีที่เราฉุกเฉินจริงๆเข้าโรงพยาบาลหรือต่างๆ เราก็สามารถที่จะใช้บัตรเครดิตของเราได้นะคะ แนะนำว่าห้ามยกเลิกนะคะ ก่อนจะมาติดบัตรเอาไว้ บัตรอันนี้เป็นบัตรของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ พิมพ์ย้ายมาอยู่นี่เกือบสองปีแล้ว ทั้งบัตร เอ ที เอ็ม แล้วก็ บัตรเครดิตพิมพ์ยังมีไว้ใช้อยู่นะคะ ไม่ยกเลิกนะคะ อันนี้ก็คือเอาไว้ในภาวะฉุกเฉินเราไม่รู้อนาคตของเรานะคะ ก็ฝากสาวๆไว้นะคะ ถึงความจำเป็นในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในด้านการเงินนะคะ ขอบคุณค่ะ